สวัสดีครับ วันนี้กลับมากับการทำวิดีโอกันอีกรอบหนึ่ง แต่ไม่ใช่การรีวิวรองเท้านะครับ ก็ดันเข้าไปยุ่งกับวงการ Custom Keyboard ก็เลยอยากจะมาพูดถึงคีย์บอร์ดตัวใหม่ที่หลงเข้าไปบอกเลยนะครับว่าอย่าหลงเข้าไปกับการเล่น Custom Keyboard ซื้อคีย์บอร์ดมาใช้ทำงานก็อยากได้ก็หาหาสเปคที่มันโทนใจ หาสวิตช์ที่มีเสียงถูกใจ แล้วก็แบบ pre-built มาแล้ว อย่าได้หลงเข้ามาได้ตกได้แต่งได้ modify เลย ซึ่งวันนี้ก็ได้มากับเจ้าตัว Finalkey V หกสิบห้า จาก Cidoo นะครับเป็น Custom Keyboard หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น layer ที่ถูกใจแล้วก็เคยได้ทำ อาร์ เค หกสิบเอ็ด แล้วก็ได้ลอง modify ได้ลอง mod ได้ลองเปลี่ยนสวิตช์ที่ lube มาแล้ว ซึ่งบอกว่าจริงๆ lube มาแล้วนี่มันช่วยประหยัดเวลาเรามากนะครับ ก็มาดูกับเจ้าตัวนี้ Custom Keyboard ตัวใหม่นะครับ Finalkey V หกสิบห้า Cidoo ตัวนี้มีอะไรกันบ้าง ก็อย่างที่บอกว่าตัวเคสเนี่ยเขาให้มาเป็นตัว barebone ซึ่ง barebone ตัวนี้มันเป็นอ่าต้องบอกก่อนว่า barebone มันคือเคสเปล่าๆ ที่มันมีตัวเคส body เป็นอลูมิเนียม เป็นอลูมิเนียมนะครับ เรียกภาษาไทยก็เราพูดมันอลูมิเนียมเนาะ ก็แล้วก็ข้างในประกอบไปด้วยแผ่น พี ซี board แผ่น พี อี foam แผ่นรองอ่าหน้าเพจเพื่อซับเสียงทำให้เสียงมันเพราะอย่างที่เราถูกใจปรับแต่งได้ แล้วก็รวมไปถึงตัวสวิตช์ที่เราเลือกใช้ ตอนนี้ก็จริงๆชอบลองมาแล้วนะ เป็นแบบ clicky blue switch อ่า brown switch ที่เป็น tactile แต่ก็ดันไปถูกใจเจ้า linear ที่มีความนุ่ม คือความนุ่มของของเนื้อ key เนี่ย ตอนแรกเราก็ชอบแบบคีย์บอร์ดที่มันเสียงดังเนาะ ตอกแตกตอกแตกตอกแตก แต่ว่าจริงๆแล้วลึกๆพอมารู้จักกับมันจริงๆ เราชอบเสียงต๊อก แต่เราไม่ใช่ชอบเสียงกิ๊ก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  ความนุ่มของสวิตช์รวมไปทั้งอ่า keycap มันทำให้มีเสียงต๊อก เราเรียกกันว่าต๊อกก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 ๊อกอะไรอย่างเงี้ยเสียงมันเพราะ ตอนนี้ก็เลยเลือกใช้สวิตช์ของทาง Akko นะครับ เป็น Silver Switch เป็น POM Silver เป็นวัสดุชนิดใหม่ แต่ตัวเนี้ยอ่าบิวแรกของเรายังไม่ได้ทำการ lube ซึ่งอยากจะเป็นแบบสต็อก pure ๆเลย บอร์ด pure ๆ ประกอบสวิตช์เข้าไปใส่ keycap เข้าไป หน้าตามาเป็นยังไงไปดูกันนะครับ อ่าเราเห็นกันแล้วแล้วก็มานี่ก็คือเรามา test เสียงจากที่เราประกอบกันไปนะครับ จะเป็นยังไงไปตามดู